Max HP นะครับอยู่ที่ 15,000 นะโอ้โหแบบว่าบวกเลือดให้กับเราเยอะมากเลยนะครับ ค่า Max ของ SP นะครับผมอยู่ที่ 3,000 นะ แล้วก็ Physical Attack ครับผมอยู่ที่ 300 สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกม ผมขอแนะนำร้านนี้เลย Over Top Up ราคาถูกสะดวกปลอดภัย รวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการเติมเพชร ROX อย่างเช่น เติม 145 บาทได้ 2,500 เพชร 290 บาทได้ 5,000 เพชร เติมถูกกว่าที่เราจะไปเติมเอง ผมขอแนะนำนี้เลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจหรือไม่ว่าจะเป็น Line เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม Over Top Up บริการเติมเกมราคาถูก เอาแล้วนะครับผมกับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ชาว Ragnarok X Next Generation ครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะมาดูนะครับในเรื่องของการเพิ่ม damage เราจะได้ค่า stack พวกนี้นะครับมาได้อย่างไรนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูครับผมโอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับใครชอบหรือไงก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมโอเคครับ โอเคครับผมเราเข้ามาที่ตรง collection เรื่องของตู้เสื้อผ้าของเรานะครับ ซึ่งตู้เสื้อผ้าของเรานะครับ มันจะมีพวก costume นะครับต่างๆนานานะ ไม่ว่าจะเป็น headgear นะครับผมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกหน้ากากอะไรประมาณนี้นะ ทุกอย่างนะครับผมพวกนี้เราสามารถทำให้มันเพิ่ม damage ให้กับเราได้นะ เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของ stack costume แต่ละชิ้นนะครับผมอย่างเช่นแต่ละชิ้นนะจะมี stack ส่วนตัวอยู่นะครับผมอย่างเช่นตัวนี้นะค่า stack มันก็มี แต่เราจะไม่พูดในส่วนนี้ครับ เราจะพูดว่าเราจะสามารถเพิ่ม damage นะครับให้กับเราแบบเยอะมากโดยการใช้นะครับค่าประกายนะครับ พลังค่าประกายนั่นเองเพื่อนๆมาตรงนี้ครับผมมันจะมีค่าประกายนะนี่นะครับผมซึ่งค่าประกายทุกอย่างนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราสามารถครอบครองมาให้กับเราได้แบบถาวรเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะ โอเคครับการที่เราจะทำให้นะครับเรามีค่าประกายนะครับ พลังค่าประกายพวกนี้มันจะปลดล็อกให้เราก็ต่อเมื่อเราสะสม costume นะครับ สะสม costume ไปเรื่อยๆครับผมมันจะทำให้เราสามารถปลดล็อกค่าประกายได้นะ อย่างเช่นของผมนะสมมุติว่าผมตอนนี้ผมอยู่ที่ 45 นะครับ ผมจะลองถอด costume ออกจากตู้เสื้อผ้านะครับผมโอเคครับหลังจากที่ผมกดเอา headgear นะครับผมออกไปนะค่าประกายแสงนะครับผมค่าประกายตัวนี้นะมันลดลงเหลืออยู่ที่ 43 นั่นเองนะครับผมลดลงเหลืออยู่ที่ 43 เมื่อกี้มันเป็น 45 นะครับฉะนั้นนะครับเราจะเพิ่มค่าประกายนั้นได้ ก็ต่อเมื่อนะครับเราใส่ headgear เข้าไปในตู้เสื้อผ้านะผมจะลองใส่เข้าไปนะครับผมโอเคใส่เข้าไปในตู้เสื้อผ้านะครับ ให้เรามาตรงตู้เสื้อผ้าเหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นนะครับผมการที่เราจะหาค่าประกายนะครับผมเราต้องหา headgear หรือว่า หน้ากากนะครับผมหรือว่าชุดต่างๆนะทั้งหมดนี้เลยนะครับผมถ้าใครมีนะครับก็สามารถใส่เข้ามาได้นะจะได้ค่าเพิ่มค่าประกายนั่นเองนะครับทำให้เราสามารถรีด damage ที่อยู่กับตัวเราอยู่แล้วแหละแต่มันยังไม่ปลดล็อกเฉยๆนะครับถ้าเราสามารถทำได้ทั้งหมดนะครับผมปลดล็อกทั้งหมดเลยนะ ปลดล็อกค่าประกายทั้งหมดก็คือ 1,200 เราจะได้ค่า stat ทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมโอเคอันดับแรกนะครับสิ่งที่เราจะได้นะถ้าเราจะได้ Physical ค่า Def นะครับบวกอยู่ที่300นะ ทั้งหมดเลยนะผมเอาทั้งหมดมารวมกันนะครับผมแล้วก็ Magic Def นะครับอยู่ที่300 Max HP นะครับอยู่ที่ 15,000 นะโอ้โหแบบว่าบวกเลือดให้กับเราเยอะมากเลยนะครับผม 15,000 ค่า Max ของ SP นะครับผมอยู่ที่ 3,000 นะแล้วก็ Physical Attack ครับผมอยู่ที่ 300 Magic Attack นะครับผมอยู่ที่ 300 แล้วก็ค่า Hit แล้วก็ค่าหลบนะครับผมหรือค่าฟิลนะอยู่ที่ 300 ครับผมแล้วก็ส่วนค่า Critical นะครับผมค่า Critical แล้วก็ Anti Crit นะทั้งหมดเราจะได้อยู่ที่ 300 เหมือนกันนะครับผมโอเค ก็ถือว่าเป็น damage ที่เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าเราแล้วก็ทีนี้เรามาพูดถึงว่าเราจะได้ headgear พวกนี้ได้อย่างไรนะครับผมจะแยกเป็น 4 วิธีนะครับที่สายฟรีทุกคนนะครับผม สายฟรีทุกคนสามารถทำได้นะส่วนไหนที่มันเป็นการเติมหรือการเสียเงินที่เราจะไปซื้อแล้วทำภารกิจนะครับผม costume ต่างๆได้เนี่ยผมจะไม่พูดนะครับผมจะพูดในเรื่องของว่าสายฟรีสามารถทำได้นั่นเองนะครับผมโอเคอันดับแรกนะถ้าเราจะได้เกียร์นะครับผมถ้าเราจะได้ให้เกียร์เราไปที่ login รายวันครับผมโอเคครับให้เราเข้ามาที่ตรง reward นะครับซึ่ง reward มันจะมีคำว่าเช็คอินรายวันนะครับผมโอเค ในเช็คอินรายวันนะครับของทุกๆเดือนนะครับมา ระบบเขาจะแจก headgear นะครับกล่องสุ่ม headgear ให้กับเรานะ13 กับ 20 นะครับผมของการล็อกอินรายวันนะครับเขาก็จะแจกกล่องสุ่ม นะครับผมกล่องสุ่ม headgear นะนี่เลยมันก็จะเป็นพรีเมียมนะครับ headgear Blueprint นะครับ gift box นะ เขาก็จะทำการแจกกล่องนี้ให้กับเรานะครับแต่ถ้าเราได้มาเป็นบูปินนะครับผมซึ่งบูปินมันเป็นยังไงนะครับผมบูปินก็จะเป็นประมาณนี้ครับเรายังไม่สามารถใช้งานได้ครับเราต้องไป craft มันก่อนนะนี่ครับ การที่เราได้เป็นบูปินแบบนี้มานะครับมันยังไม่เป็น headgear นะเราต้องกดใช้ก่อนครับแล้วก็เราไป craft นะครับก็ใช้วัสดุต่างๆนานานะไม่ต้องเสียตังค์ครับผมสามารถซื้อใช้เงินเหรียญเซนีนะครับซื้อกับ NPC ได้แล้วก็มา craft นะครับผมแล้วก็ยัดเข้าไปในตู้เสื้อผ้าหรือเราจะสามารถนำไปใช้เองก็ได้ถ้าค่า stat ตรงกับสายอาชีพของเรานะ มันก็จะเป็น blueprint แบบนี้ครับผมในส่วนที่2นะครับผมให้เราเข้าไปที่ Kingdom Pass นะครับในส่วนของ Kingdom Pass เนี่ย ในระยะเวลานะครับ1เดือนนะเราสามารถปลดล็อกและก็ เราสามารถกดเข้าไปรับนะครับผม รับกล่องสุ่มนะครับผมกล่องสุ่ม blueprint headgear นะมันจะเป็น headgear แบบ blueprint นะครับผม กล่อง headgear จะอยู่ตรงนี้ครับผมนี่เขาก็จะเขียนว่า Basic Headgear นะครับ blueprint นะแล้วก็ถ้าใครแบบเล่นแบบสายซื้อนะครับหรือเติมเพชรซื้อของ Kingdom Pass นะครับเขาก็จะมีเป็นแว่นตานะครับ ไม่ใช่ headgear นะจะเป็นแว่นตาครับผม จะเป็นแว่นตาให้กับเราเลยแว่นตาก็สามารถเพิ่มค่าประกายได้นะครับแนะนำเลยนะครับให้ทำจนครบเลเวล80เลยนะ นี่ไงอีกกล่องหนึ่งครับอยู่ที่79นะครับBasic Headgear นะครับ blueprint นี่ถ้าเราทำถึง80นะเราก็จะได้การ์ดด้วยนะครับอันดับที่3นะครับให้เรามาที่ตรง Kingdom นะครับผม Create Kingdom นะ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะนี่เลยให้เราเข้ามาตรง season นะครับผม ซึ่งการทำ quest ของ Kingdom Pass นะครับของ season เนี่ยมันจะยุ่งยากหน่อยนิดนึงนะครับแต่ไม่ได้แบบยุ่งยากอะไรมากมายนะครับผมให้เพื่อนๆไปทำอันดับแรกนะครับให้เราเข้าร่วม ในการล่าบอสนะครับ MVP นั่นเองอันนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับทุกคนสามารถทำได้นะ10 ครั้งนะครับผมแล้วก็จะมีตกปลาในวันหยุดอะไรประมาณนี้นะครับ ความสุขในการเก็บเกี่ยวในป่า100 ครั้งนะแล้วก็ถ้าเราทำจบนะครับ เขามีระยะเวลาให้กับเราอยู่ที่1 เดือนนะครับผมเราก็จะได้กล่องตัวนี้มาครับผมมันก็จะเป็นกล่อง Basic Headgear นะครับบูปินให้กับเราด้วย ก็จะเป็นอะไรที่แบบดีๆหน่อยนะครับผมโอเค อย่างที่4นะครับสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือตู้กาชานั่นเองนะโอเคครับสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับวิธีมีอยู่4วิธีนะที่สายฟรีเราสามารถทำได้นะครับไม่ได้ยากอะไรนะครับผมไม่ต้องเสียอะไรมากมายนะก็ อย่างที่4เนี่ยเรามาสุ่มตู้กาชาได้นะครับเหรียญก็หากันได้แบบทั่วไปนะเหรียญเราก็หากันได้แบบทั่วไปครับผมจาก quest ของ COC Mission นะครับผมถ้าเราแบบได้ซ้ำนะครับเราก็สามารถนำไปย่อยเป็นเหรียญเอากลับมาสุ่มใหม่ได้อีกนะ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วอีกหนึ่งวิธีครับ ผมลืมครับอันนี้แถมให้นะอีกหนึ่งวิธีที่เราจะหานะครับ ชุด costume หรือ headgear นะครับผม เห็นนะ มันจะมีอยู่ตรงนี้ครับผม quest นะ ให้เรามาเข้ามาตรง quest นะครับผมแล้วก็คลิกขึ้นมาเลยนะคลิกขึ้นมาแล้วก็มันจะมีคำว่ารับได้ส่วนใหญ่ที่มันเป็นรับได้นะครับให้เราทำเลยนะ quest ย่อยนะครับผมเราสามารถ กดเข้าไปทำได้ตลอดนะครับผม มันจะขึ้นให้เราตลอดครับเป็น quest แบบเดินไปเรื่อยๆครับถ้าเราทำแล้วนะครับส่วนใหญ่ที่ผมทำผมจะได้เป็นบูปินมานะครับผม เนี่ยอย่างเช่นแบบนี้นะครับจะได้มาเรื่อยๆนะครับก็จะได้บูปินแบบนี้ครับผมมาแล้วเราก็นำไป craft นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับใครชอบหรือไงก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมโอเคครับ